สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใน YouTube ของช่างเอ๋โครงเหล็กนะครับ นี่ก็มาชมโกดังนะครับ หลังจากสงกรานต์มาแล้วก็ไปพักผ่อนกันมาเต็มที่นะครับ นี่ก็มาเริ่มงานกันนะครับ ก็จะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากได้โกดังสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ กับทีมงานช่างเอ๋โครงเหล็กนะครับ ที่เบอร์นะครับ 085 นะครับ 700 นะครับ 5433 นะครับ นี่ดูนะครับสวยนะครับนี่นะครับ ได้ทรงได้องศานะครับโกดังใหญ่นะครับ นี่นะครับ ติดต่อมานะครับกับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ รับงานทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน beam งานไวแฟงงาน H-beam นะครับ นี่เรารับตั้งแต่รากผ่านเลยนะครับ ดูนะครับ กำลังกอนะครับกำลังกอเดี๋ยวก็ฉาบนะครับอันนี้จะปิดข้างหน้านะครับ หลังนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่นะครับสวยนะครับ ครับช่างเอกโครงเหล็กนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับพูดคุยราคาถามกันได้นะครับ นะครับด้านข้างก็จะมี siding นะครับข้างบนเป็นมี siding มีเกล็ดนะครับเกล็ดอลูเวอร์สวยนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจติดต่อมานะครับที่เบอร์นะครับ 085 นะครับ 700 นะครับ 5433 นะครับ กับทีมงานช่างเอกโครงเหล็กนะครับ วันนี้สวัสดีครับ